คุณอาจฮะเมื่อกี้เห็นทราบข่าวมาว่ากรุงเทพมีลูกเห็บตกเหรอฮะ
ค่ะ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เข้าไปดูในข่าวของเรา
ครับ ครับ
thaipost นะคะพบว่ามีลูกเห็บตกที่แถวสุขาภิบาล
ครับ ค่ะ ครับ
5 ตกแล้วนะโอ้โหพายุฤดูร้อนปีนี้หนักหน่วงค่ะและที่อื่นล่ะคะคุณก้อง
ครับ ครับ ก็วันนี้ครับทางรองโฆษกรัฐบาลครับมีการออกมาเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกครับแล้วก็ให้ระวังนะครับอันตรายจากพายุฤดูร้อนฮะโดยกรมอุตุเองก็ประกาศเฝ้าระวังถึงวันที่
ค่ะ
26 เมษายนครับก็แนะฮะเกษตรกรครับป้องกันผลผลิตแล้วก็สัตว์เลี้ยงรวมถึงการประมงเนี่ยต้องออกเรือด้วยอย่างความระมัดระวังด้วยฮะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณก้องถ้าเข้าไปดูใน
ครับ
TikTok เนี่ยพื้นที่จังหวัดต่างๆมีรูปพายุหมุน
ครับ แต่โหเยอะ
เฮ้ยเยอะเยอะมาก
ที่เชียงรายก็มีฮะ
แล้วก็เป็นพายุที่น่ากลัวด้วยทางภาคอีสานแล้วก็โดยเชียงรายที่เราเห็นนะคะก็ถือว่าวันนี้นะคะนางสาวไตรสุรีค่ะไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะมีการแจ้งเตือนถึงสภาพอากาศที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนในหลายจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ภาคอีสานนะคะภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกของไทยระหว่าง
ครับ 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 ครับ
23-26 เมษายนซึ่งก็ปรากฏว่าในวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงค่ะลูกเห็บตกในหลายจังหวัดนะคะแล้วก็ในช่วงวันที่ต้องเฝ้าระวังพายุก็ขอให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนด้วยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะคะใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยอย่าคิดว่าปลอดภัยนะอันนั้นตัวอันตรายเลยค่ะ
ครับ ไม่ปลอดภัยเลยครับครับ
สิ่งปลูกสร้างนะคะโดยเฉพาะป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็เห็นมีหลายจังหวัดคุณก้อง
ครับ
ป้ายหาเสียงเนี่ยโอ้โหหมุนกระจัดกระจายกันไปหมดเลยค่ะที่สำคัญนะคะไม่สมควรสวมใส่โลหะคุณก้องใส่ธงใส่ทองใส่เลสใส่หน้า
ปลิวเลยใช่ไหมฮะปลิวเลยนะฮะ ไม่มีเลยฮะเพิ่นไม่มีเลยนะฮะ
เอาออกให้หมดนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการโทรศัพท์หาแฟนด้วยคุณอะโทรศัพท์มือถืออย่าเพิ่งไปใช้ถ้าเกิดพายุฝนก็บอกน้องจ๋ารอก่อนเดี๋ยวพี่จะโดนฟ้าผ่าเอา
<chuckles> ครับ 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 ครับเมื่อวานผมดูข่าวนะก็มีกระบือของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ น้องควาย
ถูกน้องควาย
ทำไม
3พ่อแม่ลูกฮะถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอนาถมากเลยฮะ
ถูกฟ้าผ่าโอ้ย อนาถ ตายเพราะคุณก็
ครับตายฮะ
ตายแอกไปใช่ค่ะ
ครับ ก็สำหรับเกษตรกรครับให้เตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรครับรวมถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากสัตว์เลี้ยงที่บอกไปเมื่อกี้นี้ฮะ
ค่ะ
ส่วนของพื้นที่ภาคใต้ครับแม้กรมอุตุนิยมวิทยาไม่ได้ระบุว่าจะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนครับแต่อิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามันครับซึ่งจะทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ
โดยบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรฮะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับจึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับทั้งนี้ครับคุณไตรสุรียังย้ำนะฮะว่าหน่วยงานรัฐได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้สามารถเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับโดยทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางครับกระทรวงมหาดไทยได้ย้ำนะฮะไปยังจังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตต่างๆครับในพื้นที่เสี่ยงภัยแต่ละภาคครับให้เตรียมพร้อมมีการจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและก็ติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงครับจัดทีมปฏิบัติการและเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีฮะโดยช่วงนี้นะคุณอาจนะ
ค่ะ
เห็นว่าหลายพื้นจังหวัดอย่างผมเห็นที่กระบี่หรือที่อะไรเนี่ย
อืม
มีเขาเรียกว่าฝนตกหนักแล้วก็ต้นไม้ล้มขวางถนนแล้วก็รถ
เยอะเลย
จราจรติดขัดทั่วประเทศหลายๆพื้นที่เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ล่าสุดคุณก้องคุณผู้ชมค่ะก็เป็นประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่
ครับ ครับ
6 แล้ว
ครับ
เตือนหลายพื้นที่มาก คุณผู้ชมแทบจะทั่วประเทศเลย ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือนะคะ ก็ให้ระมัดระวังมากขึ้นคลื่นก็สูงอีก
ครับ
2 เมตรด้วยค่ะแล้วหลายพื้นที่เนี่ยเขาจะมีสภาพอากาศอย่างนี้ก่อนคุณก้อง
ครับ ครับ
ก็คือจะร้อน ร้อนมาก่อน
ร้อนก็ร้อนนำ
เนี่ยมันเหมือนวันนี้ร้อนแล้วก็เกิดฝน
ครับ ครับ
อากาศแบบนี้อันตรายนะ คุณผู้ชมต้องระมัดระวังตัวดีๆด้วยค่ะ
ครับ